สมองของเราเนี่ยจะมีระบบการเรียนรู้ที่ชื่อว่า contextual learning ก็คือการเรียนรู้ผ่านบริบทนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลานักเรียนรู้สึกหิวเนาะ นักเรียนก็ไม่ได้จำว่าคำนี้ต้องเรียกว่าหิวนะ แต่มันออกมาจากความรู้สึกของนักเรียนจริงๆ นี่คือสาเหตุที่ทำไมบางคนเนี่ยดูหนังแล้วสามารถฝึกเรียนรู้คำศัพท์จากหนังได้ เพราะว่าเขาดูแล้วเขารู้จักที่จะสังเกต เห็นตัวละครพูดแบบนี้ในอารมณ์สถานการณ์ตอนนี้ แสดงว่าคำนี้ใช้กับสถานการณ์แบบนี้ ไม่ใช่ว่าคำนี้แปลว่าอะไรนะคะ แต่คำนี้ใช้กับสถานการณ์แบบนี้ใช้กับบริบทแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นทำไมอยู่ๆเราถึงสามารถที่จะพูดคำว่า oh my gosh ได้เวลาที่เรารู้สึกตกใจ เราไม่รู้ด้วยซ้ำจริงไหมคะว่า oh my gosh แปลว่าอะไร ถูกปะคือเรามานั่งแปลว่า oh my gosh แปลว่าพระเจ้า มันไม่ใช่อ่ะ แต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราสามารถใช้มันได้โดยอัตโนมัติเวลาที่เรารู้สึกตกใจ เพราะว่าเราเห็นจากหนังเราเห็นจากคนอื่นที่เขาใช้เวลาเขาตกใจแล้วเขาพูดว่า
Oh my god! Oh my god!
แล้วเราจำมาว่า อ๋อ oh my gosh ใช้กับสถานการณ์แบบนี้ สีหน้าแบบนี้ อารมณ์แบบนี้ ฝึกพูดตามได้เลยค่ะ มันจะทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าคำศัพท์นั้นใช้ในบริบทและอารมณ์แบบไหน กดติดตามช่องครูพี่แอน english ไว้เลย แล้วมาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ